สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางชนาการธีรเวชพลกุลนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ 76 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,155 คน และสมัยที่ 75 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 9 คนที่ยังไม่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตร โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
เนติบัณฑิตทุกคน ได้ผ่านการ ศึกษาอบรม ที่ต้องใช้ปัญญา หลักวิชาและความ เพียรพยายามอย่างมาก เพื่อให้สามารถรับภาระหน้าที่ ในทางกฎหมาย อันเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่ง ในการทำรงรักษาความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง หวังว่าทุกคนจะภาคภูมิใจและตั้ง ตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะนำ วิชาความรู้สติปัญญา ความสามารถและความยุติธรรม ในจิตใจของตน มาใช้ปฏิบัติภาระหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด ด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค ปัญหาใดๆ แต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จทั้งในฐานะเนติบัณฑิต นักกฎหมาย และบุคลากรที่เป็นหลักของประเทศอย่างแท้จริง
เวลา 18:31 นาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำตุลาการศาลทหารสูงสุดตุลาการศาลทหารกลางและตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้พลเอกพิสิทธิ์นพเมืองเจ้ากรมพระธรรมนูญและพลโทอรรถพลแผ้วพันชนหัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ความว่า
ท่านทั้งหลายเป็นทหาร ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีวินัยอย่างเคร่งครัด และการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ก็เป็นวินัยอย่างสำคัญ จึงขอให้ทุกท่าน ยึดมั่นในคำสัตย์สัญญาจากใจจริงของตน ที่ได้มาประกาศพร้อมกันแล้วนี้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ครบถ้วน ให้สมกับที่เป็นทหารและตุลาการ ภารกิจของท่านก็จะสำเร็จผล เป็นประโยชน์ ไม่เพียงแก่กองทัพเท่านั้น หากยังเป็นนิมิตหมายของความยุติธรรมในบ้านเมือง อาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงของประเทศชาติและประชาชนอีกด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในการที่อดีตประธานาธิบดีถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในการที่ศาสตราจารย์ดร.ฮอส เคอร์เรอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า พณท่านดร.ฟรัง วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของศาสตราจารย์ดร.ฮอส เคอร์เรอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีผู้ซึ่งมีคุณูปการเยี่ยงรัฐบุรุษทั้งความมุ่งมั่นเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงความเป็นอยู่ที่ดีและความเจริญก้าวหน้าของประเทศรวมถึงการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อเยอรมนีและประชาคมโลกในขณะที่ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศท่านอดีตประธานาธิบดีได้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจโลกในขณะที่เผชิญกับมรสุมความท้าทาย รวมทั้งในช่วงวิกฤตทางการเงินในเอเชียที่ท่านอดีตประธานาธิบดีได้สนับสนุนข้อตกลงมาตรการริเริ่มเชียงใหม่ในครั้งนั้น ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอร่วมไว้อาลัยกับประชาชนชาวเยอรมันทั้งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีและครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีรวมทั้งประชาชนชาวเยอรมันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงศ์ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหม วันนี้เวลา 17:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2567 สิริอายุ 81 ปี พลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2486 เป็นบุตรของพลเอกพิสิทธิ์กับคุณหญิงวรรณะฉายเหมือนวงบุญนาคสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 12 นอกจากนี้ยังสำเร็จหลักสูตรทางการทหารจากสหรัฐอเมริกาและจากสถาบันต่างๆเริ่มรับราชการในปี 2508 และมีความก้าวหน้ามาโดยตลอดอาทิเป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าแม่ทัพภาคที่ 3 และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกในปี 2546 ด้านราชการพิเศษได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอาทิสมาชิกสภาปฏิรูปปกครองแผ่นดินสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกวุฒิสภาตุลาการศาลทหารสูงสุดราชองครักษ์เวรและนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จบจนวาระสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา 13:39 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ผ้าอีสานซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชนเป็นแหล่งจัดเก็บและรวบรวมสารสนเทศภูมิปัญญาผ้าทออีสาน ภายในแบ่งออกเป็น 4 โซนประกอบด้วยโซน 1 ผ้าทออีสานชาติพันธุ์ที่ราบสูงจัดแสดงเรื่องราวเอกลักษณ์ผ้าทออีสานผ้าชาติพันธุ์ต่างๆหุ่นแต่งกายผ้าทอตามชาติพันธุ์ในอีสานและผ้าทอในวิถีและพิธีกรรมอาทิผ้าปกหัวนาคผ้าห่อคัมภีร์โบราณ โซน 2 ผ้าวัฒนธรรมใต้ถุนบ้าน อีสานต่ำหูก จะแสดงวิถีวัฒนธรรมการทอผ้าของคนอีสาน ตั้งแต่การปั่นฝ้าย เลี้ยงไหม สาวไหม สืบหูก การทอผ้า รวมทั้งกี่ทอผ้าที่มีจำนวนเขามากที่สุด 1,775 เขา โซน 3 อุดรธานี ธานีผ้าหมี่ขิด จัดแสดงวิถีวัฒนธรรมการทอผ้าขิด ม้วนผ้าหมี่ขิดที่ยาวที่สุดในโลก ยาว 1,199 เมตร สื่อสารสนเทศลวดลายผ้าทอ 600 ลาย โซน 4 มูลมังคลังผ้า ภูมิปัญญาอีสาน จัดแสดงผ้าภูมิปัญญาอีสาน ผ้าชนะการประกวดอาทิ กลุ่มผ้าลาว ผ้าภูไทย ผ้าแพรวา ผ้าแสว กลุ่มผ้าเขมร ผ้าปูม ผ้าโฮ และผ้าอัมปรม นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผ้าแพรวา และการแต่งกายของชาวภูไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าตุ้มล้ำค่า แพรวางามวิจิตร สิ้นภูไทยหายาก ผ้าแสวโบราณกว่า 150 ผืนด้วย เวลา 13:57 นาทีเสด็จไปยังหอประชุมอเนกประสงค์ อาคารกิจกรรมนักศึกษา ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจาก 14 จังหวัดรวม 30 กลุ่ม ซึ่งน้อมนำแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกมาพัฒนาต่อยอด โดยการใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติ ที่วัตถุดิบมาจากเส้นใยและพืชพันธุ์ภายในชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งกลุ่มศิลปาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิ กลุ่มผ้าศาสตร์ ผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคาม จะแสดงผ้าลายเกร็ดศิริสา เป็นงานผ้าเฉลิมฉลอง 160 ปี เมืองมหาสารคาม โดยนำสีจากหนังสือ Trend Books เพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบัน ผ้าไหมมัดหมี่จากกลุ่มไหมมีชัย จังหวัดชัยภูมิ ที่สร้างสรรค์ลวดลายผ้ามัดหมี่ดั้งเดิม ผสมผสานลวดลายสร้างสรรค์ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น ใช้เทคนิคมัดหมี่ 200 ลำ ทอ 2 ตะกอ ชุดเครื่องแต่งกายจากขวดน้ำพลาสติก จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสิ่งทอเศรษฐกิจหมุนเวียนบ้านดงเรือง จังหวัดอุดรธานี ที่ใช้นวัตกรรมอัพไซคลิ่ง โดยนำขยะพลาสติกในชุมชนมาพัฒนาเป็นเส้นใย ใช้สีย้อมธรรมชาติเรืองแสง ผ้าลายยีนย้อมคราม เทคนิคทอสามตะกอ จากกลุ่มทอผ้าย้อมคราม บ้านคำประมง บ้านดอนกอย บ้านดงเสียว บ้านกุดจอกน้อย และบ้านกุดจิก จังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการดอนกอยโมเดล และเป็น Sustainable Village ที่ได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชน ภูมิปัญญาด้านการทอผ้า การย้อมคราม และการใช้สีธรรมชาติ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย และมีความเป็นสากล ผ้าไหมอีรี่ทอลายขัดแทรกทอด้วยกี่โบราณเหยียบสองไม้เป็นการขลิบเส้นใหญ่ขึ้นแล้วแทรกด้วยรังไหมหรือเส้นไหมที่มีสีแตกต่างกันจากกลุ่มทอผ้าบ้านหนองหญ้าปล้องจังหวัดขอนแก่น โดยเส้นใยไหมอีรี่เป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลใส่สบายกว่าไหมชนิดอื่นๆสำหรับโครงการจัดแสดงนิทรรศการที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นนี้เป็นจุดดำเนินการที่ 1 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัดรวมทั้งเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการในการจำหน่ายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฝ้าถวายการบ้านและขอพระราชทานคำแนะนำในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาทิแผนกปักที่มีรับสั่งให้ออกแบบลวดลายเข้าบาเล่ปักลงบนผ้าไหมใช้ไหมน้อยสีธรรมชาติโปรดให้ทำสีเข้มขึ้นเนื่องจากหากนำมาปักหากนำไปซักสีจะจางลงรวมทั้งให้ทดลองทำเซตผ้าปูที่นอนขนาด 6 ฟุตและทดลองใช้ผ้าลินินผ้าฝ้ายในการทำปลอกหมอน แผนกเครื่องปั้นดินเผาที่พระราชทานคำแนะนำให้เพิ่มลวดลายผ้าลายดอกไม้และวิถีชุมชนลงบนผลิตภัณฑ์ให้คำนึงถึงความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์และให้ต่อยอดเป็นที่ใส่เทียนหอม แผนกทอลายรูปทรงต่างๆต้องให้ลายมีความคมชัดอาทิลายดาวลายจุดลายลูกอมรวมทั้งควรมีการไล่เฉดสีใหม่หรือนำสีจากหนังสือเทรนด์บุ๊กมาใช้เพื่อให้เกิดความน่าสนใจและสวยงามทั้งผ้ามัดหมี่และผ้าขิด นอกจากนี้พระราชทานคำแนะนำผลงานออกแบบแก่นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ศึกษาด้านสิ่งทอและแฟชั่นอาทิการออกแบบและการตัดเย็บ ในการนี้พระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ชนะเลิศเหรียญทองจากการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี 2567 ซึ่งทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานนี้เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบภัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทย ทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติ โดยประเภทผ้ามัดหมี่ประกอบด้วยลายดอกพุดตาลลายเฟื่องอุบะและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ส่วนประเภทผ้ายกจกขิดและแพรวาประกอบด้วยลายดอกพุดตาลลายมยุรสิริลายขอเฟื่องอุบะและลายขอเจ้าฟ้า 2568 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแฟชั่นเส้นใยไหม การทอผ้า การสาวไหม และการทดลองจากแลบ โดยศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หรือ FTCDC ที่พัฒนากระบวนการผลิตเส้นใยและสีย้อมธรรมชาติด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อยกระดับและสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง โดยศึกษาพัฒนาการผลิตเส้นใยจากเศษเหลือทิ้ง จากภาคเกษตรกรรมอาทิ เส้นใยจากกก ใบอ้อยที่ผสมผสานกับเส้นใยฝ้าย นอกจากนี้ยังมีการทดสอบความคงทนของสี เพื่อให้ได้ผ้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรม โดยนักศึกษาชั้นปีที่ 1-4 จากคณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน 200 คน แบ่งการแสดงออกเป็น 2 ช่วง คือช่วงที่ 1 โชว์วง ช่วงที่ 2 ลำเพลิน ซึ่งเป็นการโชว์ที่นำนางไหและแก๊บกับแก๊บที่เป็นนักแสดงตัวเอกของวงโปงลาง มาฟ้อนตามแบบฉบับของอีสาน ประกอบเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่ถูกผลกระทบขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 79/3 หมู่ที่ 7 ตำบลท่าหิน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของ10ตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองจิก จังหวัดปัตตานี ขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวน เหตุเกิดบริเวณก่อนถึงสถานีบริการน้ำมันบางจาก ถนนสาย 43 อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ครอบครัวของ10ตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อน ต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการบ้านปายสองแง่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ประกอบด้วย กองร้อยทหารราบที่ 1733 หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏและหมวดตำรวจตระเวนชายแดน 3361 กองร้อยตชดที่ 6 ช่วงบ่ายที่โครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านดอยผักกูดอำเภอปาย องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กและถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ พร้อมกับเยี่ยมชมผลการดำเนินงานโครงการโดยเมื่อปี 2549 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้พิจารณาจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนในพื้นที่ตั้งแต่หมู่บ้านปางคามอำเภอปางมะผ้าถึงหมู่บ้านปายสองแง่อำเภอปายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร โดยกองทัพภาคที่ 3 สนองพระราชดำรินำราษฎรชนเผ่าลาหูจำนวน 23 ครัวเรือนให้มาอยู่รวมกันจัดการฝึกอบรมจัดทำที่กินสร้างความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพัฒนาด้านสาธารณูปโภคทำให้ราษฎรมีรายได้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ